You're so รายการเราเคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหมอเสงไปนะคะคุณผู้ชมถึงเรื่องราวของกวาวเครือว่ามีประโยชน์ยังไงวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีผู้ใช้จริงและผู้ที่คร่ำบอดเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ <c oughs> ของกวาวเครือมาพูดคุยกันด้วยค่ะพี่ปุ้ยเสาวภาเทพพัสดินาธย,ยาค่ะสวัสดี <c oughs> ค่ะ <c oughs> สวัสดีค่ะ <c oughs> สวัสดีค่ะ <c oughs> สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยมาอีกแล้วนะคะเ <c oughs> อยากจะให้มาพูดเรื่องราวเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะได้ยินตอนนี้เป็นกระแสะเลยนะกาวเครือขาวกาวเครือขาวช่วยผู้หญิงให้แบบ เต็มหญิงมากยิ่งขึ้นช่วยได้ยังไงคะคือทําให้ผู้หญิงสมบูรณ์ขึ้นปกติผู้หญิงเราเนี่ยสนใจเรื่องอะไรอันดับหนึ่งความสวยความงามความขาวใช่ไหมทุกอย่างเลยคราวนี้ตัวนี้เนี่ยปกติถ้าพูดถึงสมุนไพรก็ะจะนึกถึงว่ารักษาโรคให้ร่างกายแข็งแรงแต่ตัวนี้นะคะได้ทูอิวันเลย<ม>นอกจากบำรุงร่างกายแล้วนะคะยังทําให้ผิวพรรณขาวสวยเปล่งปังสดชื่นนะคะแล้วก็เรื่องฝ้าเรื่องกะ ใบหน้าหมองคล้ำเนี่ยไม่มีเลยทารแบงก็จะติดหน้าสวยจากข้างในสู่ข้างนอกคือไม่ใช่ว่าอุ้ยพอเป็นแล้วก็มาทายาแก้กันมาลอกหน้ากันไมอันนั้นมันเป็นการรักษาระยะยาวมากซึ่งถ้าเราทานจากข้างในเนี่ยสวยจากข้างในสู่ข้างนอกเนี่ยมันจะได้ผลแล้ตัวนี้เป็นสมุนไพรที่ สกัดจากธรรมชาติสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้มีสารเคมีเจือปนไม่มีกูต้าไทโอนไม่มีไวเทนนิ่งไม่มีคอลลาเจนไม่มีเอชเอไม่มีเลยแต่ได้คุณสมบัติเหมือนกับที่เราพูดมาเลยทุกอย่างเลยคือเท่ากับไม่ต้องไปทำสันดานอ่าสงสัยน่ะว่ากาวคือมันจะไปทำอะไรยังไงได้ไงฮะตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรคือต้องบอกว่าคนโบราณเนี่ยเรามีของดีนะเมืองไทยเนี่ยเรามีเยอะแยะเลยแต่สมุนไพรเนี่ยออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันตัวนี้เนี่ยออกฤทธิ์ในเรื่องผิวพรรณความขา ความสวยนะคะจากภายในสู่ภายนอกแล้วก็เรื่องของบํารุงร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยอย่างเรานอนดึกๆนะคะหรือว่าสมองคิดช้าอะไรเงี้ยทานตัวนี้ก็จะช่วยได้ช่วยได้คิดช้าใช่ไหมนอนดึกน้องๆแล้วแล้วก็พี่เอว่าพี่เอว่าน้องเงาแล้วก็แล้วก็เรื่องของ หน้าอกผู้หญิงเราอ่าก็ลองตรวจดูค่ารูปร่างอันนี้ค่ะสนใจอ่าเพราะว่าน้องหมีแอบถามเมื่อกี้ตอนไหนก็คือเรื่องหน้าอกเนี่ยอ่าเราไม่ต้องไปทำซิลิโคนทําอะไรให้มันใหญ่บึ้มแต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทานแล้วจะอกใหญ่ตุ้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่จับับเอเป็นคับมีไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันก็เกินไปเวอร์เกินไปอันนี้เราพูดความจริงความจริงก็คือว่าเราจะทําให้กระชับเต่งตึงอ่าสวยอกสวยอกตึงค่ี่อายุมากขึ้นเราตึงนี่ก็โอเคแล้วนะไม่ต้องใหญ่หรอกถ้าพูดเรื่องอายุนี่แลนะวันนี้วันนี้โดนประกบด้วยยเเด็กกกๆนีุ่้มมใจา แต่แต่ไม่ไม่ยั้งใจเพราะเรามียามมาเสกค่ทีวีมาไล่เรียกกันหมดเราไม่ยอมเราไม่ยอมนะคะไม่แล้วพี่ปุ้ยแบบว่าตัวเองเองเนี่ยพอพอได้รู้สรรพคุณปุ๊บแล้วลองดื่มเองปุ๊บ นานไหมคะว่าเห็นผลเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็คุณหมอเสียงบอกว่าคือเราเนี่ยเอ่อเป็นเป็นสาวโสดค่ะไม่มีครอบครัวก็คือถ้าทานตัวนี้เนี่ยมันจะทําให้ผิวพรรณเนี่ยเราสดใสเปล่งปลั่งนะอ่าก็ก็เลยลองทานดูเพราะท่านก็คิดยามาเยอะมากมายมันก็ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์ว่าเออเนี่ยถ้าเราเป็นคนขี้หนาวเราทานตัวเนี้ยนอกจากร่างกายแข็งแรงเรื่องประจำเดือนแล้วหรือว่าเรื่องผิวพรรณอะไรข้างในเนี่ยเราจะสดชื่นขึ้นอ่าเราจะผิวละเอียดขึ้นผิวขาวขึ้นปกตินี่จะดําครั้มกว่านี้นะนี่ถือว่าขาวขึ้นแล้วแต่ไม่ได้ว่า ขาวแบบเวอร์แบบาดำเป็นขาวไม,ไม่ได้<ช>ไม่ใชไ่ด้แต่ว่ามันจะเหมือนกับมีออร่าประมาณน,นั้นเพราะฉะนั้นก็เลยทานตัวนี้ดูแปลว่านี่คือทานประมาณวันละ วันละหนึ่งขวดวเท่านั้นนะคะสมุนไพรเนี่ยบางคนบอกว่าทานเยอะไม่ได้มีสเตีรอยหรือว่ามันมีสารตกค้างหรืหออะไรอย่างเงี้ยไปปรับฮอร์โมนให้เรายิ่งขยายมากขึ้นแต่จริงเราเราต้องดูว่าสมุนไพรแต่และตัวเนี่ยมันมีฤทธิ์ไม่เหมือนกันคุณหมอ,หอท่านเชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่แล้วถ,ถ้าตัวนี้เนี่ยจะไปเน้นเรื่องประจำเดือนเนี่ยมันก็ไม่ใช่แต่เป็นเน้นเรื่องผิวขาวใช่เน้นเรื่องความกระชับเรื่องผิวพันผิวที่เซลล์ที่เสื่อมไปแล้วเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาใหม่เป็นเป็นผิวที่ดีได้อันนี้ช่วยได้แต่ เรื่องของประจำเดือนโดยเฉพาะอันนั้นคือไปช่วยอะไรคะอันนั้นเรื่องประจำเดือนเลยเรื่องเรื่องกระชับเรื่องปวดท้องอ่าเรื่องมาปกติเดี๋ยวค่อยพูดกันในตอนว่านชักนพูลูกโอเค ระแสเรื่องผิวขาวนกําลังมาแรงเ<ช>พราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลยลววายคนบอกว่าเอ๊ระรับประทานยากไหมฮะรสชาติเยอยอตีเอออะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าสมุนไพรมันก็คือสมุนไพรแต่ตัวนี้ไม่ได้มีรสขมหรือรสอะไรเป็นแค่กลิ่นสมุนไพรซึ่งถ้าคนทานสมุนไพรง่ายเนี่ยเขาจะทานได้แต่ถ้าเกิดน้องบิ๊กเนี่ยดูเป็นสาวรุ่นใหม่เนี่ยก็คือไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นพอเย็นสดชื่นเราทานเลยมันคล้ายไหมเหมือนยาหอมนะคะถ้าดูแบบด้วเนยไม่ไม่ไม่ได้รสชาติเหมือนยาหอมเลยเป็นรสชาติสมุ สบายสบายทานต้องไปแช่เย็นแล้วลองทานดูอ๋อดูทานไม่ยากด็ได้วยากแล้วก็แล้วก็ขออยิบนิดนึงทานทานวันทานวันละหนึ่งขวดทานติดต่อกันสักเจ็ด เจ็ดวันก็จะรู้สึกแล้วเช้าเย็นได้ไหมคะเเห็นผลเร็วขึ้นอืก็ได้ค่ะต้องรีบก็จะเปลืองเงินในกระเป๋าแต่ว่ามันไม่ได้มีโทษเนาะไม่มีโทษไม่ได้ไปทาให้ฮอร์โมนเยอะเก่นไปผ่อ้างเคียงไม่ไม่แค่เปลืองสตางค์เท่านั้นเองเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยมันสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณหมอเนี่ยไม่ได้ว่าเน้นเคือท่านสูตรของท่านอ่ะสูตรของท่านไม่ใช่ควาวเคลืออย่างเดียวท่านมีสมุนไพรตัวอื่นเป็นหลายชนิดเลยผสมอยู่ในนี้มันก็เลยมีฤทธิ์ที่ไม่เหมือน คนอื่นเท่นั้นเองนะคะเห็นบอกว่าอันนี้เนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกออรู้สึกว่าจะมีการพัฒนาต่อยอดด้วยอา่มีพัฒนาต่อยอดนอกจากเราทานตัวนี้เข้าไปแล้วอะเราสวยละข้างนนในลคะคราวนี้คุณหมอก็เลยคิดค้นสูตรมาคราวนี้เป็นครีมพอกหน้า ันนี้ภายนอกแล้วเป็นความเครือเหมือนกันเป็นความเครือเหมือนกันความเครือขาวเหมือนกันก็จะทําให้เรื่องของฝ้าลบจุดด่างดําบนใบหน้ารอยกะผิวที่แบบว่าเหี่ยวๆก็ทําให้ตึงขึ้นเป็นตัวพอกหน้าพอกทิ้งไว้แค่15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอ่าแล้วเราก็บํารุงปกติเลยเราใช้ตัวไหนใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านั่นแหละน้ำครีมเดรคครีมอะไรเราใช้ปกติเลยก็ใช้เช้ากับเย็นอ้างั้นเดี๋ยวหลังต้องมาคุยกันนะเราจะออกมาตัวนี้เดี๋ยวเราจะออกมาติดอยู่สองตัวนะพี่ไม่นานนี้ ก็รับประทานให้สวยจากภายในก่อนเดี๋ยวภายนอกตามมาทีหลังช่วยได้ช่วยได้นะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนก็มาคอนเฟิร์มการันตีอย่างนี้คุณผู้ชมหลายๆท่านบอกว่าเอาล่ะอยากที่จะสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วยย่นี้ทํายังไงดีคะพี่ปุ้ยคะก็ไม่ต้องทำยังไงนะคะก็ทานตัวนี้นะคะสวยจากภายในเริ่มทานตัวนี้พอภายนอกปุ๊บก็ตัวใช้ครีมพอกหน้าแค่นั้นเองแต่ เพิ่มติมอะไรยังไงได้ใช่ค่ะก็ถ้าสนใจนะคะก็โทรไปติดต่อได้ที่หมอเสงคอเซ็นเตอร์นะคะ02-516-4488นะคะหรือว่าหาซื้อได้ที่ศูนย์หมอเสงทั่วประเทศเลยอันนี้ต้องมีเฉพาะที่ศูนย์หมอเสงเท่านั้นใช่ไหมคะคือถ้าเมีที่อื่นนี่ ที่สิ่จากที่อื่นนี่คือใช่แล้ที่อื่นนี่ก็คืออาจจะเป็นสมาชิกสมาชิกในเครือข่ายที่เขาออกไปจําหน่ายก็ได้ค่ะแต่ขอให้มีโลโก้คุณหมอเสงเท่านั้นคือของจริงใช่เพราะว่าการันตีวันนั้นที่เราคุยกับหมอเสงนะคุณหมอเสงบอกว่าอันนี้เป็น กาวเคลือที่ออยเนี่ยรับประกันว่าให้จำหน่ายได้แล้วเห็นหน้าคุณหมอไหมคะแจมทาน็นสีชมพูเราเองยังอายรู้คุณหมอ70กว่าแล้วแต่ของคุณหมอเป็นอะไรนะกาวเคลือแดงตาผู้ชายผู้ชายจะเป็นไวเคลือแดงของผู้หญิงเป็นขาวใช่ริ้จะไม่เหมือนกันต้องนะคะอย่าลืมจะต้องเริ่มรับประทานกาวเคลือขาวแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยนะคะเชื่อเดี๋ยวผู้ชมนะคะถ้าเกิดจะสวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกก็โทรไปได้นะคะ call center ของหมอเซ นะคะวัน <qualité> นี้ต <interacted> ้องขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆนะคะขอบคุณค่ะเวลาหมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่กับรายการนารีสโซไซตี้นะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ